ครับตรงนี้ก็เป็นอะไรนะแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี ไก่กับเนื้อนะครับ ถ้าสั่งหมูเนี่ยโดนถีบออกจากร้านไม่ทันเลยนะครับ ก็ทำสดๆเลยนะครับ นี่
คนที่เหลือเลย
มีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเราถามเนี่ยปลาหมด <laughs> หยอกเล่น
เป็นไก่
นี่นะก็ทำสดๆนะครับ ก็เป็นการทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
มีพวกไข่ด้วยนะคะ
นู่นคนขายนั่งท่องอยู่ข้างหลังนะนู่น บางน้อยบางน้อย
เอาเนี่ยเดี๋ยว
นะครับ ก็แวะเวียนมาทานก็ได้นะครับ หน้าวัดห้วยทรายขาวนะขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันนะคะยกเว้นวันอังคาร
ขายทุกวันนะครับ
มีตลาดนั้น
ถ้ามาไม่เจอก็แสดงไม่ได้ขายนะครับ ถ้ามาเจอก็ขายทุกวันนะครับ มาทานก็ได้นะครับ หน้าวัดห้วยทรายขาวนะครับ